สวัสดีครับ สัปดาห์นี้ Apple ส่ง iOS 16 Developer Beta 5 มาให้อัปเดตกันต่อแล้วครับ ซึ่งครั้งนี้ Apple มีอะไรแปลกๆอีกแล้วครับ เพราะไม่มีคำว่า Developer Beta 5 ต่อท้ายแล้วครับ ไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรือความตั้งใจ สำหรับ iOS 16 Public Beta 3 น่าจะตามมาในเร็วๆนี้ครับ ซึ่งเราคงต้องมาดูกันว่าในหน้าจอการอัปเดตนี้มีคำว่า Public Beta 3 ด้วยหรือไม่ มาเมื่อไหร่ผมจะรีบมาอัปเดตให้ทราบเลยครับสำหรับการอัปเดตในครั้งนี้มาเร็วกว่าปกติที่คาดกันว่าจะมาในวันพุธ แต่รอบนี้มาวันอังคารเร็วขึ้นกว่าเดิมนิดนึง ที่สำคัญเพิ่มเติมคุณสมบัติใหม่ๆน่าใช้อีกเพียบ หนึ่งในนั้นคือตัวเลขเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่รอคอยกันมากว่า 5 ปี ตั้งแต่คุณสมบัตินี้หายไปในการเปิดตัว iPhone X ที่มีหน้าจอรอยเว้า นี่เป็นการคืนสู่เหย้าที่แฟนๆ iPhone ทั่วโลกรอคอยกันมากว่าครึ่งทศวรรษเลยครับ นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ใหม่ๆที่น่าสนใจอีกเพียบ เดี๋ยวเราไปดูกันครับสำหรับ iOS 16 รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ เพื่อนๆที่ต้องการอัปเดตเป็น iOS 16 Public Beta สามารถดูวิธีได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับสำหรับ iOS 16 เวอร์ชันเต็มนั้น คาดว่าจะปล่อยในช่วงปลายปีนี้เดือนกันยายนหรือตุลาคม ตอนนี้เวอร์ชันเต็มยังไม่มานะครับ นอกเหนือจาก iOS 16 Beta 5 แล้ว วันนี้ Apple ยังปล่อย iPadOS 16 Beta 5 watchOS 9 Beta 5 tvOS 16 Beta 5 macOS 13 Beta 5 และ HomePod OS 16 Beta 5 มาให้อัปเดตกันด้วยครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้สำหรับเพื่อนๆที่ติดตั้ง iOS 16 Beta 4 ขนาดไฟล์ในการอัปเดตเป็น Beta 5 จะไม่ใหญ่มากนะครับ โดยบน iPhone 13 Pro Max ขนาดไฟล์ในการอัปเดตอยู่ที่ 1.34 GB เราไปอัปเดตแล้วไปดูกันครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มีคุณสมบัติอะไรที่น่าใช้โดนใจกันบ้างไปชมกันเลยครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ผมจะได้ทราบและทำคลิปแบบนี้บ่อยๆ และอย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในทุกวันด้วยครับ ภายหลังการอัปเดตหมายเลขบิลใหม่ของ iOS 16 Beta 5 คือ 20A5339D ครับสำหรับการอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ Apple ยังคงเดินหน้าอัปเดตโมเด็มเฟิร์มแวร์เป็นเวอร์ชันใหม่อย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเชื่อมต่อแบบไร้สายให้ดียิ่งขึ้น รวมถึงแก้ไขปัญหาต่างๆที่พบด้วยครับ โดยหมายเลขเวอร์ชันของโมเด็มเฟิร์มแวร์นี้จะแตกต่างกันไปตามรุ่นของเครื่องนะครับ เครื่องแต่ละรุ่นหมายเลขเวอร์ชันจะต่างกันไป การอัปเดตเป็น iOS 16 ใหม่ล่าสุดนี้มีข่าวดีครับ เพราะหนึ่งในคุณสมบัติสำคัญที่หายไปและรอคอยกันมากว่า 5 ปี เป็นคุณสมบัติพื้นฐานที่หายไปตั้งแต่ iPhone X วางจำหน่ายเมื่อ 5 ปีที่ผ่านมา ด้วยดีไซน์ที่ขอบด้านบนของหน้าจอมีรอยเว้าทำให้ไม่มีพื้นที่ในการแสดงตัวเลขเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ครับ ต่างจาก iPhone ในรุ่นก่อนหน้าที่มีปุ่ม Home ซึ่งแสดงผลแบบเต็มจอ เพื่อนๆ สามารถดูภาพเปรียบเทียบได้จากภาพที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ ข่าวดีก็คือในการอัปเดตเป็น iOS 16 เวอร์ชันใหม่ล่าสุด Apple ได้เอาตัวเลขเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่กลับมาแล้วครับ วิธีเปิดใช้งานก็ง่ายๆ ในหน้าจอ Home แตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอลงไป แตะแบตเตอรี่ ด้านบนเพื่อนๆจะเห็นสวิตช์เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่กลับมาให้ใช้งานแล้วครับ สามารถแตะเปิดสวิตช์นี้เพื่อแสดงตัวเลขเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ได้เลย โดย Apple ได้ดีไซน์รูปทรงแบตเตอรี่ใหม่ และตัวเลขเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่จะแสดงในตัวแบตเตอรี่เลยครับ ไม่ได้แสดงอยู่ทางด้านซ้ายเหมือน iPhone ในรุ่นที่มีปุ่ม Home ก่อนหน้านี้ครับ เพราะพื้นที่ยังคงจำกัด โดยในขณะที่เราใช้งานปกติไม่มีการชาร์จแบตเตอรี่ ตัวเลขเปอร์เซ็นต์จะแสดงขึ้นมาให้ทราบตามปกติ เมื่อเราชาร์จจะมีตัวเลขพร้อมไอคอนสถานะการชาร์จให้ทราบด้วยครับ และเมื่อแบตเตอรี่เหลือน้อย ไอคอนแบตเตอรี่จะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง พร้อมตัวเลขเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ให้ทราบ เราคงต้องมาลุ้นกันครับ ว่าใน iPhone 14 ที่ลือกันว่ารอยเว้าด้านบนหายไป รูปแบบการแสดงตัวเลขเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ตรงนี้ จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือไม่ อย่างไรก็ตามตามสไตล์ Apple ครับ มีข้อมูลรายงานเพิ่มเติมมาว่า คุณสมบัติตัวเลขเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่กลับมานี้ ไม่มีอยู่ใน iPhone XR iPhone 11 iPhone 12 mini และ iPhone 13 mini เฉยเลยครับ คงต้องไปลุ้นกันใน Beta 6 กันอีกทีครับ ใน iOS 16 Beta 4 ที่ผ่านมา Apple ได้เพิ่มข้อความ Unlock to Edit ในหน้าจอล็อก เพื่อบอกให้ทราบว่าเราต้องปลดล็อกเครื่องก่อน ถึงจะสามารถแตะค้างไว้บนหน้าจอ เพื่อเปิดเข้าสู่การตั้งค่า Wallpaper ได้ครับ ในการอัปเดตใหม่ล่าสุดเป็น Beta 5 ข้อความนี้ได้รับการแปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยแล้วครับ โดยแปลเป็นคำว่าปลดล็อกเพื่อแก้ไข ในการอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเราจับภาพหน้าจอ จากนั้นแตะบนภาพขนาดย่อที่แสดงขึ้นมา เพื่อทำการปรับแต่งต่างๆตามต้องการ แล้วแตะเสร็จสิ้น ในเมนูที่แสดงขึ้นมาจะมีคำสั่งคัดลอกและลบเพิ่มเข้ามาด้วยครับ เพื่อให้เราสามารถ Copy รูปนี้ไปวางในแอปอื่นๆได้ พร้อมกับลบรูปนี้ให้กับเราโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องเซฟเก็บไว้ในแอปรูปภาพ เช่น ผมสามารถ Copy รูปนี้ไปวางในแอปโน้ตได้ โดยไม่จำเป็นต้องเซฟรูปเก็บไว้ในแอปรูปภาพ เพิ่มความสะดวกรวดเร็วในการใช้งาน และช่วยประหยัดพื้นที่ memory ในเครื่องให้กับเราได้อีกด้วยครับ ก่อนหน้านี้เมื่อเราค้นหาอุปกรณ์ของเรา เช่น เมื่อผมใช้ Apple Watch ค้นหา iPhone 13 Pro Max เครื่องนี้ ด้วยการสั่งให้ส่งเสียงดัง เสียงการค้นหาจะดังขึ้นแบบนี้ครับ แต่ใน iOS 16 ใหม่ล่าสุด Apple เปลี่ยนเสียงใหม่เป็นเสียงแบบนี้แทนแล้วครับ เพื่อนๆฟังแล้วชอบเสียงแบบไหนมากกว่ากัน เสียงไหนทำให้การค้นหาง่ายขึ้น คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ ในแอปเพลงหน้าจออัลบั้ม Apple ได้ย้ายตำแหน่งการแสดงข้อมูลว่าเป็น Dolby Atmos หรือเป็นระบบ Lossless หรือไม่ จากที่แสดงอยู่ด้านล่างไปแสดงไว้ในแถบอัลบั้มด้านบนแทนครับ จากเดิมที่จะแสดงเพียงประเภทของเพลงและปีที่เปิดวางจำหน่ายเท่านั้นครับ เพื่อนๆสามารถดูภาพเปรียบเทียบได้จากที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ ไม่รู้เหมือนกันครับว่าทำไม Apple ถึงต้องย้ายขึ้นไป แบบเก่าก็ดูได้ง่ายๆ หรือต้องการเพิ่มพื้นที่ด้านล่างในการแสดงข้อมูลต่างๆ เมื่อเราเล่นเพลงในแอปเพลงแล้วเปิดหน้าจอล็อกขึ้นมา Apple ได้เพิ่มไอคอน Waveform เข้ามาด้วยครับ เมื่อหยุดเล่นเพลงไอคอนนี้ก็จะหายไป เพื่อนๆสามารถดูภาพเปรียบเทียบได้จากที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ ซึ่งรูปแบบใหม่นี้เพื่อนๆจะเห็นว่าในหน้าจอล็อก เมื่อเราเล่นเพลงต่างๆ โทนสีพื้นหลังของหน้าจอล็อกจะเปลี่ยนไปตามสีพื้นหลังของปกอัลบั้มโดยอัตโนมัติด้วยครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงในส่วนนี้ถูกเพิ่มเข้ามาในเบต้า 4 ก่อนหน้าแล้วนะครับทำให้การใช้งานมีสีสันมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น เมื่อเราเชื่อมต่อ AirPods กับ iPhone แล้วเปิดเข้าไปในการตั้งค่า เราจะเห็นการตั้งค่าสำหรับ AirPods ถูกเพิ่มเข้ามาครับ ซึ่งคุณสมบัตินี้ถูกเพิ่มเข้ามาตั้งแต่ iOS 16 เวอร์ชันเบต้าแรก ๆ แต่ในการอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ เมื่อเราแตะเปิดเข้าไปแล้วเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด เราสามารถแตะคำสั่งเวอร์ชันเพื่อดูข้อมูลเวอร์ชันเฟิร์มแวร์เพิ่มเติมได้ด้วยครับ โดยใน AirPods Pro จะมีการแสดงข้อมูลเวอร์ชันเฟิร์มแวร์ของเคสอีกด้วยครับ เมื่อดูภาพเปรียบเทียบจะเห็นว่าในเบต้า 4 จะไม่มีลูกศรชี้ขวาเพื่อให้เราสามารถแตะเลือกได้ครับ แต่ยังไม่มีคำสั่งในการสั่งอัปเดตเฟิร์มแวร์ของ AirPods ถูกเพิ่มเข้ามานะครับ คงต้องรอกันไปก่อนว่า Apple จะเพิ่มเข้ามาหรือไม่ ในการตั้งค่า Mail คำสั่ง undo send delay สำหรับตั้งระยะเวลาที่สามารถยกเลิกการส่งที่เพิ่มเข้ามาในเบต้า 4 ในเบต้า 5 ได้รับการแปลเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ โดยแปลเป็นคำสั่งว่าช่วงเวลาก่อนยกเลิกการส่ง เพื่อนๆ สามารถดูภาพเปรียบเทียบได้จากที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ และเมื่อแตะคำสั่งนี้เมนูตัวเลือกระยะเวลาจากเดิมที่เป็นภาษาอังกฤษ ก็ได้รับการแปลเป็นภาษาไทยแล้วเช่นกันครับ เพื่อนๆ สามารถดูภาพเปรียบเทียบได้จากที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับสำหรับบั๊กเวลาที่เราจะปิดเครื่องด้วยการกดปุ่มเพิ่มเสียงและกดปุ่ม power ค้างไว้ หน้าจอปิดเครื่องกลับแสดงขึ้นมาซ้อนทับหน้าจอที่เราใช้งานอยู่ ในการอัปเดตใหม่ล่าสุดเป็นเบต้า 5 นี้ได้รับการแก้ไขแล้วนะครับสำหรับบั๊กในส่วนของแอปธนาคาร TTB Touch และกรุงศรี KMA ยังคงไม่สามารถใช้งานได้ เวลาที่เปิดแอปแอปจะเด้ง ซึ่งผ่านมาแล้ว 5 เบต้าก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข ต้องรอการอัปเดตเพื่อแก้ไขเพียงอย่างเดียวเลยครับ ถ้ามีการอัปเดตให้ใช้งานได้เมื่อไหร่ ผมจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยครับ ทั้งหมดนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงหลักๆใหม่ล่าสุดใน iOS 16 Beta 5 ถ้าผมพบฟีเจอร์ใหม่ๆเพิ่มเติมจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยครับ เพื่อนๆอัปเดตกันแล้วใช้งานกันแล้วเป็นยังไงกันบ้าง เจอบั๊กอะไรใหม่ๆกันบ้างหรือเปล่า คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ผมจะช่วยรวบรวมและส่ง feedback แจ้งให้ Apple ทราบเพื่อทำการแก้ไขต่อไป เดี๋ยวเราไปทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่กันต่อเลยครับ ผลลัพธ์การทดสอบครั้งนี้จะดีขึ้นหรือแย่ลง ติดตามกันได้ที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ